ของมาฝากจ๋อนะโยมนะ
ยากนอน
เฮ้ยนอน
นอนตักหลวงพี่บอยเลยเนี่ยใกล้นี่ไม่เป็นไรมันไม่ไล่
นะ อืม
นี่มันไม่สนใจแต่ต่างคนต่างอยู่
โอ้นอนสบาย นี่ไม่ลุก
นี่
หยิบไปดีหยิบไปดี
สองมือดิเออ
แหมหยิบเหมือนไม่เต็มใจแล้ววะเฮ้ย โอ้ โหนอนสบาย ตกลงนี่จ๋อกับหลวงพี่บอยเนี่ยใครอ้วนกว่ากัน
พอกัน
โอ้ นอนหลกนอนสบายเลย อุ้ย ไหน เอ้ยนอนดู แต่ทิ้งไม่เป็นไรเนาะ ไป
เฮง
เฮง นอนสบาย
เฮงเฮง แล้วหันมาเห็นตกใจเฮง ดมดมดม
อันนี้ อืมนอนเล่นไปกินสับ อืมไม่หิวหรอก เดี๋ยวว่า เอา
ยายฟัง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไอ้ ไอ้เฮงไงหรอก เออ เป็นไงไปเที่ยวมาหรอกไปเที่ยวมาสนุกไหม
เอาไปหนุน เอาไปหนุนไว้ซะอย่างนั้นเอา
ไปเที่ยวมาสนุกหรือเปล่า หวี
เฮง
หวีอยู่กับ ตะเชิดเด้
เฮงเฮง
นอนลง
ดูนอนโอ้ยสบายพัดลมก็มี ไม่กินนะมากอดไว้อะ
จะ
ห่อไปกินเย็นไง
เออหอไว้
ห่อไว้
โอ้ย ไงไปเที่ยวมาลูกเอ้ยหืมหลายวันเลย เจ้าเออ ไปเที่ยวมาสนุกเปล่า หืม ไป นอนยังไงวะไปอยู่หืม กินของของเขาเหรอ <laughs> จ้าจ้า ยังไงอ่ะ หืม
กลับมาดูง่ายๆ
เนาะดู ไอ้กินเว้ยไหนลูกเอ้ย ไหนวะ เออ ไปเที่ยวมาเที่ยวมา เอ้ย อันนี้ไม่ต้องไปแล้วนะ แม่อนุญาตนะอ่าคราวนี้อยู่อยู่วัดนี่แหละไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องไปแล้วข้างนอกอ่ะ
ได้ยินไหมเจ้าวาดสั่งไว้นะ
อืม บอก
มาขอก่อน
อ่าจะไปไหนให้บอกก่อนเออผมจะไปนู่นนะครับบอกเงี้ยผมจะไปเที่ยวข้างนอกนะครับ <laughs> จ๋อจ๋อ แต่มันก็ยังยังหนุ่มอยู่ ไปเที่ยวมาโอ้ย อืมไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างลูก หนุกป่ะ ไหนเอาเอานอนโอ้ยเกาพุงแล้วตอนนี้ นอนให้เกาพุงเว้ย อืม <laughs> เออ อืมให้เกาพุงเหรอลูก
โอ้ถือไว้เนาะ ขอสักอัน
ถ้าไม่กินก็วางไว้ก็ได้ลูกเอ้ย โอ้ย ไม่กินก็วางก่อนก็ได้ อืม
หลับหลับ
จ๋อจ๋อ ใครมาทำร้ายจ๋อได้วะ
หลวงพี่เกาให้หน่อย คันแล้ว เอาเดี๋ยวเกาให้ ไงโอ้สบายเนาะ ชัวร์จะให้หวยเหรอ
อะไรอ่ะ
ขนมสองชิ้น
ชูสองนิ้วด้วย
เออชูสองนิ้วนี่ หลับตาข้างหนึ่งทำไมหลับข้างหนึ่ง
หยิบต้องมองกล้องหน่อย
ขนก็ยังมันอยู่เหมือนเดิม
มันยังเหนียวอยู่เลยเนี่ย ถามดูเรารู้เลยว่ามันเหนียว
ถือของกินคามือก็ไม่ห่วงแล้วนะจับได้ให้จับ
จำได้ เมื่อวานถ่าย สีข้าวโพดมันก็ยังกอดอยู่เลย